มาเถิดล้อมวงร่วมกัน มาสร้างความฝัน ธรรมชาติมหานคร
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
คือพี่สุมนเนี่ยคุยกับผมว่าถ้าอยากจะดู การปกป้องพื้นที่ปกป้องสภาพแวดล้อมของชุมชนเนี่ยให้พามาบ้านลาดห้วยข้อง เห็นชัดสุด ตอนนี้กำลังสู้เรื่องอะไรอยู่ครับ
มอเตอร์เวย์แล้วก็โรงงานขยะ
ทำไมอะก็ผ่านบ้านเรามันก็เจริญดีอ่ะ
น่าจะเจริญได้ไงตัดต้นตาลเขาหมดนะ
มันเป็นทางเขายกระดับทำได้ให้เราเข้าไปเวิร์นเขาได้ไหมนี่แล้วนาเรามันอยู่สองฟากอย่างเงี้ย พอฟากที่เราจะไปที่ทำนาแล้วก็ไปยาก
เออ
แล้วก็พอจะไปเอากันโนด ลูกตาลนั่นแหละที่เขาเรียก
เออ
บ้านเราเรียกกันโนดแล้วจะไป
กระโดดเออ
ไปเอายากแล้วก็เราก็ทำน้ำตาลแล้วจะมีทางกลับไปที่ ใช้เวลาแค่สิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ถึงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแล้วลงมีทางมาเนี่ย ลงมีทางมอเตอร์เวย์มาเนี่ยเดี๋ยวมันเดือดร้อนหลายอย่างแล้วเรื่องน้ำอีกค่ะขูเล็กๆที่เป็นขูใส่ไก่เขาจะจัดสรรให้เรายังไง
เขาได้มาคุยหรือยังครับว่าเขาจะจัดการปัญหานี้ยังไง
เขามาคุยเขาบอกว่าใช้ใช้ระดับความดีของเขาเขาว่ารถหลามันวิ่งมาสะดวกมันจะทำให้เพชรบุรีเนี่ยเลี่ยงจากถนนเพชรเกษมมาอันนี้แล้วก็เบียเขาจะถามทางข้างล่างให้เราวิ่งแต่ว่าทางข้างล่างนั้นเราอยากจะหลัวเพราะน้ำเราจะลอยไปนาถงนู่นน่ะ
เออ
เราจะไปยังไง
กระบวนการของเราที่แสดงออกเพื่อจะบอกเขาทำไงมั่งอะครับ
ก็พอเขาประชุมพอบริษัทมาเราก็ไปต่อต้านเขาก็อย่างว่าเป็นหลายเป็นหลายเขาทำให้ดีเขาก็บอกดีทุกอย่างเลยชาวบ้านพูดถูกว่าว่าพูดไม่ถูกว่าจะเออทำยังไงที่ว่าเขาบอกว่าดีเนี่ยเราจะบอกว่าไม่ดีกับเราเนี่ยยังยังเป็นลูกถึงถึงกระทรวงคมนาคมเขาไม่เลยชาวบ้านพูดอยู่นี่บริษัทเขาบอกว่าดีมันดีสำหรับคนอื่นมันไม่ดีสำหรับพวกเราอะแล้วคนที่จะวิ่งนี่ใช่คนในตำหนิมันนี่คนจังหวัดอื่นทั้งนั้นก็หันไปดูน้องยายปองเขาเวียนขืนไปแล้วอะ
นี่ <laughs> เดี๋ยวแย่หน่อยเขามีแต่สสสวเขานำพาความเจริญมาสู่ท้องถิ่น อดีตสวสุมน ขัดขวางความเจริญ เขามีแต่เอาถนน
ไม่ ทางหลวงทุกวันเนี้ยที่ทำเมืองเพชรเป็นเจ็ดเลนอ่ะจากสี่เลนเนี่ยเป็นเจ็ดเลนแปดเลน ทุกวันนี้ก็เดือดร้อนทำไม่รู้เลยว่าคนเมืองเพชรที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะยูเทิร์นยังไงเขาจะข้ามอ่ะเพชรเกษมบ้านเราอ่ะ
สิ
ที่ว่าจากทางหลวงของธนบุรีปากท่อสายพระรามสองอ่ะแล้วมาถึง ไอ้วังมะนาวแล้วก็มาเป็นเพชรเกษมเนี่ยทุกวันนี้เราก็เดือดร้อนแล้ว
เขาต้องการให้เออท่องเที่ยวสะดวกคนเพชรตายเป็นหลายให้คนต่างจังหวัดสู่ภาคใต้ได้
นั่นนั่น
เอ้ยผมมาแป๊บเดียวเองถึง
<laughs>
ไปแล้วเดี๋ยวหลังผมมาเพชรบุรีใกล้มากเลย
เขาต้องการให้คนนี้สะดวกอยู่จังหวัดเพชรนี่แหละคนเพชรตายเป็นหลายแต่คนข้ามเพชรไปได้อะผลพื้นที่ต้องเสียผลประโยชน์ต้องเสียสิ่งแวดล้อมแม่จะไปนานาอยู่ตรงนี้นี่เหลียวไหนเนี่ยตรงเหลียวน้องโน่ไงลูก
เออ
อืม
ที่นี่อ่ะบ้านอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงเมื่อกี้ฟังไม่ทันแล้วภาษาทางบ้านลาด
คือว่า
<laughs> เดี๋ยวห้ามล่ามก่อน
นา นาเขาอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ย
น้ำมันเป็น
อ๋อตรงนู้น
แต่เขาไม่สามารถเดินไปถึงนาเขาได้ให้เขาต้องไปอ้อมอีกตำบลหนึ่งเหรอ
เออ มอเตอร์เวย์ก็กำลังชุลมุนโรงขยะยังไม่จบเหรอครับ
ยังยังจบล็อก
โรงขยะนี่มากี่รอบ
ลงขยะนี่มัน หมาหลายรอบแล้วนะเราก็ไปตานกันหลายรอบไปแต่ไปยันยันผู้ว่าไปยืนหนังสือไปทุกที
เออ เสียสละเพื่อเมืองเพชรเพราะว่ามันไม่มีที่ฝังกลบแล้วขอขอขอไม่ได้เหรอ
เออได้ได้ได้ตานมาขยะทำเธอแต่ว่าให้ทำที่อื่น
เออขอไม่ได้
ให้ทำที่อื่น
ทำที่อื่น
มันได้มันติดวัดติดโรงเรียนติดบทติดของชลประทานติดชายน้ำมาวันหนึ่งห้าร้อยตันนะมาทำขยะที่นี่มาเผาที่นี่
เออ
เรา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 สารพิษสารอะไรสารพัด
ขยะเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเขาทำดีๆอย่างเช่นระบบไม่ออกมาไม่มีกลิ่นอะไรเงี้ย
นักขายจะมามามาประกันแล้วว่ามันทำดีอ่ะ
เขาเห็นชาวบ้านเข้มแข็งนะครับก็ตั้งคณะกรรมการเข้าไปร่วม
เออมันจริงหรอกมันโกหกแต่ว่าเป็นหน่วยงานของราชการนะฉันเชื่อตอนนี้มันเป็นเอกชน
อ๋อเป็นเอกชน
เออคำว่าบริษัทนี่คือหมายถึงว่ามันจะเอากำไรอย่างเดียวแหละมันได้สนใจเราไม่นี่
เดี๋ยวทางจังหวัดเขาเป็นราชการเขาก็ต้องมาควบคุมดูแล
เออมันเดี๋ยวมันมันก็เหมือนเดิมแหละ
ยังไงก็ไม่เชื่อ
เชื่อมะ
ไม่เชื่อสู้ไว้ก่อน
สู้
แล้วตอนอะไรนะ ต่อต้านเหมืองแร่จนเหมืองแร่หยุดไปนี่ทำไงอะครับ
ก็นี่แหละก็ชาวบ้านนี่แหละก็หมวนฉุนนี่แหละ
เขาแน่น
เออ
ก็ไปก็ก็ไปกันทุกทีนี่แหละ
เดือดร้อนมากไหมครับมีระเบิดหินตั้งไกลหมู่บ้านผมผมในสายตาผมนะไกลอยู่เหมือนกัน
ไอ้ระไอ้ระเบิดหินนี่คือมันก็ไกลแต่ว่าไอ้เข้าแดนนี่มันระเบิดมันก็หมดไปทุกวันทุกวันนะ
เออก็มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเราเราทำนานิ่มภูเขา
มันเป็นแรงทุกอย่างเลยนะเป็นเป็นแรงของที่ทำมาหากินเป็น
เก็บ
แรงสมุนไพรเป็นแรงอาหารทุกอย่าง
อ่าเก็บ
รู้สึกว่าคนรุ่นรุ่นนี้จะจะสู้หนัก
อืม
สู่เนื้อพวกฉันไปสู่มาทุกทีแล้วแต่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 นี้มันก็เฉยแต่เห็นไม่ขายมาบอกยืนหนังสือไปที่ไหนก็เฉยไปหมดไม่เห็นไม่ขายมาบอก
อ้าวเขาเฉยแต่ว่าเขาก็ยังไม่มาระเบิดต่อไงครับ
ก็อย่างระเบิดแต่ว่าหากว่ามันมาจริงมันจะบอกเราป้า
เดี๋ยวนี้เวลาเขาจะระเบิดเหมืองแร่ระเบิดหินเท่าที่ผมทราบมาเขาก็จะต้องมาขอทำประชาคมกับชาวบ้านแล้วก็ต้องขอ
มันมาไม่หรอกเห็นไม่หมามันเลย
ขอมติขอมติอบตด้วย
เฮ้ยเห็นไม่ใครหมามันเลย เห็นมาคอไปเลยไอ้ที่ว่าจะระเบิดก็แอบแอบคนกันไปก็มี คนเอาโหลดขึ้นไปคนกันก็มีไอ้ชาวบ้านก็เห็นมั่งไม่เห็นมั่ง
อย่างกรณีการระเบิด
อืม
หินเขาแด่นเนี่ย ก็ ชาวบ้านต่อสู้ ที่พอชาวบ้านต่อสู้พี่เนี่ย เมื่อก่อนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นหรอกสวสวอะไรเนี่ย
อืม
แต่เป็นประธานชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพชรบุรี ตั้งขึ้นมาก็ด้วยการที่เห็นแล้วว่าภัยหรือวิกฤตของบ้านเมืองเนี่ยของจังหวัดบ้านเกิดตัวเองเนี่ยก็คือธรรมชาติคือสิ่งแวดล้อม ก็ตั้งขึ้นมาเพราะนั้นพอตั้งขึ้นมา เราเข้าไปช่วยชาวบ้านหลายอย่างเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่เนี่ยคิดว่า อำนาจที่จะช่วยชาวบ้านได้ คืออำนาจทางการเมือง จึงตัดสินใจลาออกจากราชการสมัครสวไง
แต่เห็นห้วยข้องเขาเข้มแข็งงี้เรามันเป็นความหวังไหมว่าจะรักษาของดีของเพชรบุรีไว้ได้
เป็นความหวังเป็นความเป็นความหวังเลยล่ะ
โดยความชุมชน
อยากให้ คนที่มีอำนาจเนี่ย มาคุยกันว่าเราจะพาจังหวัดเราไปยังไงอยากให้เป็นเป็นเมืองน่าอยู่เป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ดันเอาเรื่องของอุตสาหกรรมมาทำไม
มาเถิดล้อมวงร่วมกันมาสร้างความฝันธรรมชาติมหานคร